สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้ผมจะนำพี่น้องมาเพื่อที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับคำว่าเนื้อหนัง หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า flesh F L E S H flesh พี่น้องครับ เวลาที่พระคัมภีร์พูดถึงเรื่องเนื้อหนังนะครับ พูดถึงเรื่องของการยกย่องเนื้อหนัง ก็คือก้าวย่างสำคัญของการไปถึงพระเจ้า ในด้านดีเกี่ยวกับเนื้อหนังนะครับเป็นเรื่องที่ถูกเข้าใจผิดว่าเนื้อหนังนั้นเป็นอะไรที่ไม่ดี แต่แน่นอนครับโดยนัยยะของคำว่าเนื้อหนังในพระคัมภีร์นั้นก็ตรงกันข้ามกับคำว่าจิตวิญญาณ ฉะนั้นเนื้อหนังถ้าเราดู โดยที่เราไม่มีอคติ หรือถ้าเราดูตามบริบทของเนื้อหนังคำว่าเนื้อหนังนี่เองก็ถูกใช้ในพระคัมภีร์ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้หมายถึงแก่นสารทางกายภาพที่เป็นองค์ประกอบของร่างกายของเรา พูดง่ายๆก็คือ ไม่ได้หมายถึง เนื้อจริงๆและหนังจริงๆ แต่คำว่าเนื้อหนังที่พระคัมภีร์กล่าวถึงโดยทั่วไปนั้น ก็มักจะมีความหมายในลักษณะของผู้กระทำครับ ผู้กระทำซึ่งเป็นพลังอำนาจหรืออาจจะเป็นขนาด ของพลังอำนาจเฉพาะบางสิ่งบางอย่างที่ฝังแน่นอยู่ในร่างกายของสิ่งมีชีวิต ก็คือพวกเรานี่แหละครับซึ่งพระเจ้าสร้างขึ้นมา งั้นจึงหมายถึงอำนาจหรือพลังครับ ยกตัวอย่างเช่นเนื้อหนังนั้นต่อสู้กับวิญญาณนั่นหมายความว่าในเนื้อหนังเองนั้น ก็มีความหมายถึงพลังอำนาจครับและขนาดของพลังอำนาจเฉพาะบางสิ่งบางอย่าง ขอยกตัวอย่างพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับสดุดีบทที่ห้าสิบหกข้อที่สี่ครับ สดุดีบทที่ห้าสิบหกข้อที่สี่ ข้าพระองค์วางใจอย่างปราศจากความกลัว เนื้อหนังจะกระทำอะไรแก่ข้าพระองค์ได้ ข้าพระองค์วางใจอย่างปราศจากความกลัว เนื้อหนังจะทำอะไรแก่ข้าพระองค์ได้ เนื้อหนังนี่มีความหมายถึงอำนาจเฉพาะหรือเนื้อหนังมีอำนาจ ซึ่งแสดงถึงพลังครับ พลังอำนาจที่เนื้อหนังมีอยู่ พลังอำนาจที่เนื้อหนังมีอยู่ไม่สามารถทำอะไรกับข้าพเจ้าได้ ข้าพเจ้าวางใจพระเจ้าข้าพเจ้าก็ไม่ต้องกลัวเพราะเนื้อหนังหมายถึงพลังอำนาจบางอย่างครับไม่สามารถทำอะไรกับข้าพเจ้าได้ ข้อพระคัมภีร์ตอนหนึ่งครับ ใน อิสยาห์บทที่สามสิบเอ็ดข้อที่สามครับ อิสยาห์บทที่สามสิบเอ็ดข้อที่สามบอกว่าคนอียิปต์เป็นคนและไม่ใช่พระเจ้าและม้าทั้งหลายของเขาเป็นเนื้อหนังไม่ใช่วิญญาณ พี่น้องเห็นไหมครับว่าเซนส์ของการใช้คำว่าเนื้อหนังนั้นก็คือเป็นพลังหรือเป็นฤทธานุภาพหรือฤทธิเดชอะไรบางอย่าง นะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ถ้าเรามาดูถึงความหมายพื้นฐานของคำว่าเนื้อหนังนี้ เราจะเห็นว่าพระคัมภีร์ไม่ได้ตั้งสมมติฐานไว้ล่วงหน้าว่าเนื้อหนังนั้นเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายโดยกำเนิด เนื้อหนังนั้น ตัว ของมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ชั่วร้ายโดยกำเนิด ถึงแม้ว่าเนื้อหนังนั้นจะมีพลังอำนาจจำกัด ในความเป็นอิสระจากการสนับสนุนจากพระเจ้าโดยตรงก็ตาม พี่น้องครับพี่น้องจะเห็นว่าเนื้อหนังมีพลังอำนาจครับ มีพลังอำนาจเฉพาะอย่าง ที่ส่งผล ทำให้คนเราเกิดความกลัวก็ได้ หรือบางครั้งทำให้คนเราทำบางสิ่งบางอย่างที่ผิดพลาดแตกต่างไปได้ ฉะนั้นเราจะเห็นนะครับ เนื้อหนังมีพลังอำนาจ ทีนี้เรามาดูนะครับว่า ประเด็นเกี่ยวกับเนื้อหนังที่เราจะพิจารณาด้วยกันครับ ว่าเป็นความโน้มเอียงไหม ความโน้มเอียงของเนื้อหนังต่อการกระทำและความจำกัดของพลังอำนาจ ของตัวเอง นั่นก็คือสิ่งที่เนื้อหนังสามารถทำและไม่สามารถทำอะไรที่เนื้อหนังทำได้อะไรที่เนื้อหนังทำไม่ได้ มันมีความจำกัด มันมีความโน้มเอียงแตกต่างกันไปครับ สิ่งมีชีวิตประเภทหนึ่งกับอีกประเภทหนึ่งมันก็ต่างกัน เนื้อหนังของมนุษย์มีลักษณะ ขนาดของความเป็นไปได้ทางด้านสังคมสติปัญญาที่น่าทึ่ง ตลอดจนความสามารถของเนื้อหนังนี้เราสามารถเอามาเพื่อที่จะรับใช้พระเจ้าก็ได้ เนื้อหนังนี้อาจจะเป็นศูนย์รวมของความชั่วร้ายก็ได้ นั่นคือสิ่งที่ว่าเนื้อหนังจริงๆตัวมันเองนั้นมันเป็นนิวทรัลมันไม่มีบวกไม่มีลบ เป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นมา ฉะนั้น เนื้อหนังนั้นจึงกลายเป็น เครื่องมือของ การแสดงออกซึ่งตัวตนที่อยู่ภายในของคนคนนั้น ถ้าผมอยากจะเปรียบเทียบง่ายๆมันก็เหมือนกับหุ่นยนต์นะครับ หุ่นยนต์นั้นมันอยู่ที่โปรแกรมที่อยู่ข้างในครับ หุ่นยนต์นั้นตัวเองนั้นไม่มีถูกไม่มีผิด ไม่มีดีไม่มีเลว และหลายๆครั้งทีเดียวพระคัมภีร์ก็ใช้คำว่าร่างกายแทนคำว่าเนื้อหนังครับ ปรากฏอยู่ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อสี่สิบนะครับ เป็นความแตกต่างระหว่างเนื้อหนังเป็นความแตกต่างระหว่างร่างกายชนิดต่างๆโปรดฟังพระเจ้าของพระเจ้านะครับ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อสี่สิบ ร่างกายสำหรับสวรรค์ก็มีและร่างกายสำหรับโลกก็มี แต่ว่าศักดิ์ศรีของร่างกายสำหรับสวรรค์ก็อย่างหนึ่งและศักดิ์ศรีของร่างกายสำหรับโลกก็อีกอย่างหนึ่ง พอมาถึงตรงนี้นะครับ ผมก็หวังว่าพี่น้องจะเข้าใจคำว่าเนื้อหนังและร่างกายเพิ่มขึ้นครับ เราจะมาดูประเด็นต่อไปนะครับว่า ร่างกายหรือเนื้อหนังของเรานั้นพระเจ้าสร้างขึ้นมา ตั้งแต่ อาดัม อาดัมนั้นเป็นมนุษย์คนแรก มนุษย์เป็นผู้ที่มีชีวิต เป็น ผู้ที่มีธาตุของร่างกายหรือมีส่วนประกอบพื้นฐานของร่างกายของเรานั้น เป็นรูปแบบของเนื้อหนังที่มีพลังสูง และเป็นรูปแบบของเนื้อหนัง ที่มีพลังมากที่สุดด้วย และด้วยเหตุนี้เองนะครับ ธาตุที่จริงๆแล้วเป็นผงคลีดินนั้น มันกลับถูกประกอบขึ้นมาโดยพระเจ้า พี่น้องเห็นไหมครับ พระคัมภีร์ใช้คำว่าปั้นพระเจ้านั้นทรงปั้นมนุษย์ขึ้นจากผงคลี และเมื่อพระเจ้าได้ทรงระบายลมปราณให้กับมนุษย์มนุษย์จึงเป็นผู้ที่มีชีวิต แท้จริงแล้วเอลิเมนต์หรือสารประกอบหรือธาตุต่างๆที่ประกอบมาเป็นตัวเรานั้น มี คุณค่าราคา ไม่สูง พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือราคาถูกนะครับ แต่เมื่อถูกประกอบขึ้นมาแล้ว และได้รับลมปราณที่มาจากพระเจ้า มนุษย์จึงกลายเป็น ผู้ที่มีชีวิตที่ อยู่ในรูปแบบของเนื้อหนังที่มีพลังสูงมากและมากที่สุดด้วยในบรรดาสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง และในพระคัมภีร์นะครับก็มีหลักฐานยืนยันนะครับว่า อาดัมท่านเป็นบุคคลที่สามารถเคลื่อนย้ายจากร่างกายหรือเนื้อหนังรูปแบบหนึ่ง ไปเป็นร่างกายอีกรูปแบบหนึ่งหรือเนื้อหนังอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งรูปแบบนี้พระคัมภีร์ใช้คำว่าร่างกายสำหรับโลกก็มี ร่างกายสำหรับสวรรค์ก็มี พี่น้องครับร่างกายสำหรับสวรรค์คืออะไรครับ ร่างกายสำหรับสวรรค์นั้นก็คือร่างกายที่มีสง่าราศีของพระเยซูหลังจากการเป็นเมียความตายของพวกเรา นั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์บันทึกยืนยันครับ แต่จากความรู้ตรงนี้นี่เองทำให้เราเกิดความหวังใจ เมื่อเราเชื่อพระเจ้าของพระเจ้า เราก็จะมีความหวังว่ามีวันหนึ่งครับร่างกายที่ หรือเนื้อหนังที่จะต้องตกอยู่ในความเสื่อมทรามที่เนื่องจากความบาปนั้น เราจะมีร่างกายใหม่ เราจะมีกายใหม่ครับ เราจะมีเนื้อหนังใหม่ พี่น้องครับเป็น ร่างกายทางกายภาพ ที่สามารถจับต้องได้ที่สามารถมองเห็นได้ที่สามารถรู้สึกได้ แต่เป็นร่างกายที่ทรงพลังและสูงที่สุด ที่พระเยซูกระทำเพื่อเรา พี่น้องครับ หลายหลายท่านทุกวันนี้เจ็บป่วยไม่สบาย หลายหลายท่านมีความบกพร่องพิการ หลายหลายท่าน มีอวัยวะต่างๆที่ทำงานไม่เป็นปกติ ผมขอหนุนใจครับพี่น้องครับ เนื้อหนัง ของอาดัมคนแรกนั้นก็จะเสื่อมโทรมลง แต่ว่าเรารอคอยเนื้อหนังของอาดัมคนที่สองครับก็คือพระเยซูคริสต์ที่จะประทานให้กับพวกเราเป็นกายวิญญาณที่ ไม่อาจถูกทำลายได้เป็นกายวิญญาณที่จะอยู่เป็นอมตะ เป็นกายวิญญาณ ที่อยู่ใน อุดมคติ เป็นความคาดหวังที่เราคาดหวังไม่ได้เพราะคิดไม่ถึงครับคาดไม่ถึงครับ แต่เนื้อหนังเหล่านั้นร่างกายเหล่านั้นเป็นร่างกายสำหรับสวรรค์ที่พระเยซูเตรียมให้กับเรา ฉะนั้นขอให้เรา ที่จะมีความหวังในสิ่งเหล่านี้และเมื่อเราเชื่อเราก็จะมีความหวังเมื่อเรามีความหวัง เราก็จะไม่เสียใจ เพราะผิดหวัง เพราะผู้ที่ให้ความหวังเหล่านั้น ผู้ที่ให้สัญญาเหล่านั้นคือองค์พระเยซูคริสต์ครับ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่พี่น้อง ผู้ที่เจ็บป่วยไม่สบาย ผู้ที่อ่อนแอ เมื่อเราเรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อหนังนี้ ขอให้เราใช้เนื้อหนังที่เรามีอยู่นั้น เป็นเนื้อหนังที่เราจะถวายเกียรติพระเจ้าครับ อย่าไปใช้เนื้อหนังไปในทางลบทางเลว อย่าไปใช้เนื้อหนังไปในการขี้โกง ในทางชั่วร้าย ในความบาป ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านครับให้ร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์พระวจนะของพระองค์ ในวันนี้เตือนสอนข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้เมื่อไหร่ที่จะมีความคาดหวัง มีความหวังใจในร่างกายใหม่ เป็นกายวิญญาณที่พระเยซูประทานให้ ขอพระเจ้าเสริมกำลังประทานกำลังใจ ประทานการบำบัดรักษา ขอพระเมตตาของพระองค์อยู่เหนือผู้ที่เจ็บป่วยทุกท่าน ผู้ที่มีความพิกลพิการ ผู้ที่มีความบกพร่องทางอวัยวะต่างๆของการทำงานต่างๆของอวัยวะเหล่านั้น ขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมกำลังพี่น้องของข้าพระองค์รวมทั้งข้าพระองค์ทุกทุกคนด้วยพระองค์เจ้าค่ะ กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ ในวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ
ผู้ทนทุกข์ลำบาก แบกปัญหาและภาระหนัก จงเข้ามาหาพระเยซู พระองค์ช่วยเราได้ แบกภาระนั้นไว้แท เรา พระองค์คือความหวังและคำตอบ พระองค์จะทรงรักษาใจที่ชอกช้ำ พระองค์เติมเต็มหัวใจให้มีความหวัง ข้ามอบชีวิตถวายพระองค์ เดินด้วยความเชื่อที่มั่นคงข้ามอบชีวิตรับใช้พระองค์ ให้เกิดผลตามน้ำพระทัยข้ามอบชีวิตถวายพระองค์ เดินด้วยความเชื่อที่มั่นคงข้ามอบชีวิตรับใช้พระองค์ ให้เกิดผลตามน้ำพระทัย ผู้ทนทุกข์ลำบาก แบกปัญหาและภาระหนัก จงเข้ามาหาพระเยซู พระองค์ช่วยเราได้ แบกภาระนั้นไว้แทนเรา พระองค์คือความหวังและคำตอบ พระองค์จะทรงรักษาใจที่ชอกช้ำ พระองค์เติมเต็มหัวใจให้มีความหวัง ข้ามอบชีวิตถวายพระองค์ เดินด้วยความเชื่อที่มั่นคงข้ามอบชีวิตรับใช้พระองค์ ให้เกิดผลตามน้ำพระทัยข้ามอบชีวิตถวายพระองค์ เดินด้วยความเชื่อที่มั่นคงข้ามอบชีวิตรับใช้พระองค์ ให้เกิดผลตามน้ำพระทัย ข้ามอบชีวิตถวายพระองค์ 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 เดินด้วยความเชื่อที่มั่นคงข้ามอบชีวิตรับใช้พระองค์ ให้เกิดผลตามน้ำพระทัยข้ามอบชีวิตถวายพระองค์ เดินด้วยความเชื่อที่มั่นคงข้ามอบชีวิตรับใช้พระองค์ ให้เกิดผลตามน้ำพระทัย